ครับอันนี้ก็จะปล่อยเกี่ยวกับพวกโค้ดสคริปต์ของ Bot Ts3 ทั้งหมดนะครับ ก็คือถ้าเกิดใครสนใจก่อนวันที่ 2 เดือนหน้านะครับ ก็สามารถไอ้นี้ได้ ประมาณวันที่ 2อาจจะประมาณวันที่ 3 ก็ได้วันที่ 2 3 นะฮะ ก็จะปล่อยไว้แค่นี้ คือจะมีคลิปวิดีโอสอน จะมีคลิปสอน support จนสามารถสร้าง บอทได้เองจะไปเปิดเช่า จะคือให้คนอื่นเช่า หรือว่าเราจะเอาไปขายหรือว่า จะใช้เองก็ได้ แล้วแต่เราคือมีสคริปต์บอทให้ทุกตัวพร้อมวิดีโอในการสอนนะครับ ก็จะมีบอทตัวต่างๆ ให้เรานะฮะตัวนั้นตัวนู้นตัวนี้ rank ยศต่างๆเนี่ยก็คือของ MyAlpha อันนี้คือของกิล ที่เคยทำให้นะครับ ก็จะมีพวก โค้ดอะไรต่างๆว่ากันไป นะ อันนี้คือแบบตัวอย่างเฉยๆส่วน อันนี้ก็จะมีคลิปคือจริงๆมันจะมีคลิปสอนนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูมันอันนี้คือจะเป็นพวกแบบโชว์สถานะทวิตเตอร์ บอทเสียงบอทต้อนรับบอทเพลงบอทเปลี่ยนชื่อบอทต่างๆ คือจะมีแม่งหมดเลยบอท YouTube ก็มีอะไรก็มีบอทติดตาม FK ทุกอย่าง คือสามารถดูได้ภายในช่องทั้งหมดนะครับ ก็คือจะมีบอททั้งหมด มีแบบสอนด้วยเหมือนกัน สอนการทำบอททำปลั๊กอินคืออยู่ในหมวดนี้หมดเลย ก็คือรับสอนคือถ้าเกิดใครสนใจ สามารถติดต่อ IB ก็ได้ในเฟซหรือไม่ก็ในส่วนตัวอันนี้คือจะเห็นว่าการตั้งค่าส่วนตัวส่วนตัวหมดเลยทุกอย่างนะฮะก็คือแบบ จะมีคลิปสอนคลิปอะไร ทั้งหมด คือสามารถติดต่อสอบถามได้เหมือนกัน ก็อันนี้คือจะสอนทำเกี่ยวกับพวก TeamSpeak ทั้งหมดบอททุกตัว นะ ถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อให้